เปิดเผยสมาชิกหลักระดับหัวแถวของกลุ่มโรเจอร์ กลุ่มของราชาโจรสลัดก็เนื่องด้วยเหตุการณ์ณตอนนี้เนี่ยกาบันมีบทบาทในภาคเอลบาฟใช่ไหมครับ ก็เลยมีแฟนๆวันพีซเนี่ยถามว่ากาบันเนี่ยมีหน้าที่อะไรในกลุ่มโรเจอร์ อาจารย์โอดาก็บอกว่าเขาเนี่ยเคยแนะนำกลุ่มโรเจอร์แบบคร่าวๆไปแล้วใน เอส บี เอส เล่มที่ เก้าสิบหก นะ และสำหรับตอนนี้นะเขาจะขอแนะนำเหล่าสมาชิกหลักแล้วก็หน้าที่ของแต่ละคนให้ก็แล้วกันครับ ก็จะประกอบไปด้วยโรเจอร์เป็นกัปตันอันนี้เรารู้อยู่แล้วครับ ส่วนเลลี่เป็นรองกัปตันเรารู้อยู่แล้วครับ ส่วนทางด้านกาบันนั้นเปิดเผยอย่างเป็นทางการแล้วครับว่าเป็นต้นหนเรือครับ ซึ่งเข้าจริงแล้วก็ไม่น่าจะเซอร์ไพรส์แล้วก็พลิกล็อกเท่าไหร่นะ เพราะว่าช่องเราเองก็เคยวิเคราะห์ไว้นานแล้วนะครับว่ากับท่าทีของกาบันเนี่ยมันเหมือนกับเป็นต้นหนเรือนะครับ เพราะนั้นอ่าการเปิดเผยอย่างเป็นทางการก็เป็นสิ่งที่เราเคยคิดเคยวิเคราะห์ไว้แล้วครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่แฟนๆพีชน่าจะคิดคล้ายๆกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเคลียร์ๆกันไปครับกับการที่เราเห็นว่ากาบันเนี่ยสามารถเดินทางได้ด้วยตัวคนเดียวไปนู่นไปนี่มาได้อย่างอิสระนะครับผมเดี๋ยวไปกินเหล้ากับคล็อกคลัตนะครับผมแหมไปสักไกลชนะ แล้วก็เดินทางกลับมาเอลบาฟได้อย่างชิวๆนะครับ แล้วแบบเดินเรือด้วยตัวคนเดียว เดินทางด้วยตัวคนเดียวนะ ฝีมือการเดินเรือของเขาเนี่ยโนหนึ่งอยู่แล้วนะ ส่วนคนอื่นๆมูนไอแซคจูเนียร์ครับ เขาคนนี้เป็นหัวหน้าฝ่ายยุทธวิธีครับ เอออารมณ์ประมาณว่ายังไงเนี่ยช่วยแบบวางแผนการรบอะไรอย่างนี้เหรอ น่าจะประมาณนั้นนะ คล็อกคัตเป็นหมอประจำเรือครับ ดอนกิโน่เป็นนายท้ายเรือครับ โดยตำแหน่งนายท้ายเรือนี่ก็จะเป็นตำแหน่งหน้าที่เดียวกับจินเบกับเบอร์เจสนั่นเองนะ ส่วนทางด้านมิลเลอร์พายเป็นผู้สอบสวนเป็นผู้ทรมานนักโทษครับ อารมณ์ประมาณว่ายังไงวะเนี่ย เค้นข้อมูลจากฝ่ายตรงข้ามอะไรประมาณนั้นหรือเปล่าครับผม แล้วก็อ่าถ้ามีเฉลยศึกก็จะคอยทรมานคอยเล่นงานฝ่ายตรงข้ามอะไรประมาณนั้นนะนะ โลวิงครับเขาคนนี้เป็นนักวิชาการครับ นักวิชาการอันนี้ก็เดาว่าน่าจะเป็นประเภทแบบมันสมองของกลุ่มคนหนึ่งครับ น่าจะเป็นคนที่แบบมีความชาญฉลาดนะ ส่วนเอลิโอครับเขาคนนี้เป็นสายข่าวครับ อารมณ์ประมาณว่าอ่ะก็เป็นแบบสายมันสมองอีกคนหนึ่งนะครับผม น่าจะเป็นแบบพวกรู้เรื่องราวข่าวสารของกลุ่มโจรสลัดคนอื่นๆ รู้การเคลื่อนไหวของโลกอะไรประมาณนั้นนะ ส่วนสเปนเซอร์คนนี้ครับ เขาเป็นเจ้าหน้าที่ข่าวกรอง ทำไมตำแหน่งมันดูแบบทับๆซ้อนๆกันวะเนี่ย นักวิชาการเอ่ยสายข่าวเอ่ยเจ้าหน้าที่ข่าวกรองเอ่ยนะปีเตอร์มูครับเขาคนนี้เป็นมือปืนครับอ่าสำหรับมือปืนเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าก็จะเป็นตำแหน่งเหมือนกับพวกยาซบเหมือนพวกอุซปอะไรแบบนี้ครับแจ็คสันแบนเนอร์ครับเขาคนนี้เป็นนักดนตรีครับส่วนบลูมาลีนครับเขาคนนี้เป็นช่างต่อเรือครับแน่นอนครับว่าการผจญภัยบนท้องทะเลมันเต็มไปด้วยอุปสรรคปัญหานานาประการนะครับเรืออาจจะต้องแบบชำรุดเสียหายบ้างอะไรบ้างระหว่างการผจญภัยนะมันก็ต้องแบบมีการซ่อมแซมเรือบ้างอยู่แล้วครับเขาคนนี้เนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการซ่อมแซมเรือนั่นเองนะ ตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยกาบันมีบทใช่ไหมครับ แล้วอาจารย์โอดะก็มีการแบบแหมขยายรายละเอียดใส่รายละเอียดลงมาใน เอส บี เอส นะครับว่ากลุ่มโรเจอร์สมาชิกหลักๆเนี่ยใครมีหน้าที่ทำอะไรบ้างนะ ก็น่าลุ้นเหมือนกันนะครับว่าไอเหล่าตัวละครหลักๆที่อาจารย์โอดะเขาอุตส่าห์เปิดเผยออกมาใน เอส บี เอส นะครับ เออคนเหล่านี้คนพวกนี้นะเขากำลังจะได้มีบทบาทในภายภาคหน้าอันใกล้นี้หรือเปล่าครับผมน่าสนใจเหมือนกันครับ ซึ่งถ้ามีบทบาทจริงๆเฮ้ยผมว่าโอเคไม่แย่นะครับ เพราะว่าถ้าเอาแค่สมาชิกหลักๆ แล้วก็เอามามีบทบาทต่อสู้หรือว่าช่วย support ลูฟี่อ่ะเอ้ยผมว่าน่าสนใจนะก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยบ่นไปครับว่ากลุ่มโรเจอร์สมาชิกแม่งเยอะใช่ไหมครับแล้วเกิดว่าโผล่กันมาทั้งกลุ่มแล้วการกระจายบทมันไม่ดีก็แบบว่าก็มันมันจะไม่เด่นนะเข้าใจไหม ซึ่งพอไม่เด่นเนี่ยมันก็จะมีปัญหานะครับว่าถ้ามีแล้วไม่เด่นสู้แล้วไม่เด่นก็ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ครับแต่ณตอนนี้เนี่ยในมุมหนึ่งเฮ้ยถ้าเกิดว่ามันโฟกัสแค่เฉพาะสมาชิกหลักๆนะครับผมที่แบบอ่ามีหน้าที่สำคัญในกลุ่มโรเจอร์มีความสามารถการต่อสู้เป็นระดับ top top ของกลุ่มโรเจอร์เป็นกำลังหลักของกลุ่มโรเจอร์ซะเองเนี่ยเออเอาเฉพาะแค่โฟกัสคนพวกนี้ให้คนพวกนี้มีบทต่อสู้แล้วก็ทำให้คนพวกนี้เนี่ยมีบทเด่นๆได้มีซีนเด่นๆได้เนี่ยเออผมว่าก็โอเคนะครับผมเพราะว่ามันก็สามารถที่จะโฟกัสตัวละครแค่ไม่กี่ตัวละครแล้วก็ทำให้แบบแต่ละตัวละครเนี่ยมีฉากเท่ๆเฟี้ยวๆในแบบฉบับของพวกเขาเองได้เนี่ยมันก็โอเคนะและพอนับไล่เรียงกันดูแล้วครับเท่ากับว่าสมาชิกหลักๆที่ confirm มาโดยอาจารย์โอดานะครับผมกลุ่มโรเจอร์นั้นจะมีสมาชิกหลักๆที่เรียกว่าเป็นระดับหัวแถวของกลุ่มนี้นะ มีด้วยกันทั้งหมด สิบสาม คนนะครับรวมตัวโรเจอร์ด้วยนั่นเองนะและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวในคลิปนี้ครับผมอ่ะเรามากันแบบสั้นกระชับฉับไวเข้าประเด็นนะครับกับข้อมูลใหม่ล่าสุดจาก เอส บี เอส เล่มที่หนึ่งร้อยสิบสองนั่นเอง